ทุกท่านสกาวเดือนลำพันธ์ Official ค่ะ งานยกเลิกแล้วนะพี่น้องนะคะ
สมุทรปราการไม่บอกมืออื่น
บางบ่อ
มืออื่นนี่แหละครับ นี่ครับอยู่ตลาดเสริมสุขบางบ่อสมุทรปราการมืออื่นครับ เป็นหรอครับ เลยครับ
นี่หลาเอ้ยวันนี้มันตั้งแต่แถมกันจับมือกันเหรอ นี่คือเลขอื่นนี่จับมือจะหลาได้หลา
ยังไม่ได้ทายเดี๋ยวเราทีละเอียดอยู่
เดี๋ยวรอยเดียวจากทางบ้านเลยครับ
โอเคนะครับ โอเคครับ
หลาได้กินก็ไม่สมเล่าวะ กินแกงก็ไม่สม
แม่สลับคนอื่นด้วยนะคะขอโทษนะคะคุณแม่สลับคนอื่นถ่ายด้วยนะคะสลับกันนะคะ
คุณพ่อ หนึ่งสอง
ได้แล้วค่ะคุณแม่
หลามเห็นหลามเห็น
ที่บัตรจองตั๋ว
เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงนะครับ
ช่างจะฝ่าเหลี่ยมนี่ละ
สวัสดีครับ
<laughs> จ้า มันมันทุกคนเนาะ ฮะไปนอนบ้านแม่แหลมนี่ใกล้ๆนี่สิบแปดโลหลายไปนอนใจพระประแดงบ่ ฮะหลายไปนอนพระประแดงมันบ่ จ้ะ <laughs> บ่มีสปอนเซอร์ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ บางบอน
ข้างข้างดีไหมข้างแต่ก็แก้ม
เอาถึงหัวลูกไป
ครับก็แบบพระเด็ก
เอาของเอียงก็ดีแท้
ไหน
ดีเนาะบ่ได้มาก
ได้เบิ่งหัดอันข้างหลังนำ
เสียดายอะไร
ตกพักตกเมียโตโอ้ย
โอ้ย
เหลือปีนึงเลยมัน แย่มา
<laughs> เอาอีหลอกคามแล้วเติมพุ่นน่ะพุ่นพงเขามาพุ่นน่ะ เร็วมากเลย
ไปไว้
แปดกันยาไอ้แปด
ยังก็ลูก
ตุลาครับ
บ่ทันได้ไป
เก่า
ออกไปแล้วไปถึงฝนพ่อโจเลยเอา อุ่นอยู่ในรถ
ไปหมดอยู่ในเต็นท์
เปียกฝนทั้งคนน้นทั้งพ่อโจคนน้นก็เปียก
ยุ่งไหนกัน
เออเดี๋ยวนี้พ่อเอกออกไปให้คลิปพร้อมกันได้เดี๋ยวนะแล้วอ่ะ
<laughs>
แบบนี้ได้ไหม
ว่าได้เด้ ว่าได้เด้ว่าได้เด้
เอาก็เลยหลายลูกแท้
เออ
ยาไม่จบ
แล้วบางเอกออกเลยล่ะยังจะยิ่งหมดยังเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เร็วแมันบ่เล่าน่ะฮอดรถแล้ว
สตาร์ทแล้ว
ไปก่อนหมู่เออดีบ่ดีไปแล้ว
ไปช็อตไปแม่เนาะ
โอ้ย <laughs> ไปฮอดไสก่อน <laughs> ไปไปก่อนหมู่เลย
สวัสดีครับป๋าเราเรารู้ตัววันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ
คือสิรู้สึกผิดแน่เนาะเพราะบางเอียด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรามาฮอดแล้วบัดทีนี้เราเฝ้าแต่งหน้าเด้
เอา
พรุ่งนี้ไปที่บางบ่อสมุทรปราการ ครับผม
<coughs>
ตลาดเสริมสุข ครับ บางบ่อสมุทรปราการ
ไอ้กิ้วคือหาวดองดองมือนี่ฝนตก
ได้เลยครับพรุ่งนี้เราไลฟ์สดปิดวันแรก
คือเขียดบักแอหน่อยเนาะกำลังอั่นหาวใส่ฝนน่ะแหม
รายวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อารมณ์ดีอะไรนอนแล้วก็
<chuckles>
รายสามวันสามร้อยสามสิบสามบาท หกวันครับหกร้อยหกสิบหกบาท ครับสีเหลืองมันใครเดิมครับสาวน้อยไม่แพงแฟนเพจ วันนี้ก็คง เก็บของ ครับเพราะฝนมันแรงจริงๆแล้วก็ดูในเรดาร์อยู่ยาว อยู่ยาวก็บอกอยู่ยาว ฝนอยู่ยาว ครับ ครับขอบคุณครับป๋า
อยู่ยาวเหมือนปลามดใช่ไหม
อยู่ยาวเลยฝน
<laughs>
อย่ามือ
<laughs>
จากฟ้าผ่า
อ่ะยกเลิกแล้วนะคะพี่น้อง อย่าลืมมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่บางบ่อนะคะ ตลาดเสริมสุขเนี่ยเนาะ
สา
อะไรนะ
ธุ
<laughs>
สาธุเอาวันที่แปดเขาไอ เขาว่างสิเขาก็ได้มาเล่น
แม่นมันรอสถานที่ยังไม่มีสถานที่ลง ไม่หยังคะนี่ โอ้ กฐิน
มาหมดยังครับมาทุกคนยังครับ
จ้ะ ไก่ไก่อยู่เด้เนาะ จ้ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
นะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ